What the f was that?
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย พบกับผมนะครับใน Minecraft เออเอ้ย PeeS Gamer นะครับ เราจะไปเล่น Minecraft กันนะครับ วันนี้นะครับ เอาไม่ใช่ไหม เราจะไป ทำให้ท่านผู้ชมดู skin อันนี้นะครับ หาโหลดได้ใน Play Store นะครับ แต่ง skin นะครับ หาโหลดได้ใน Play Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับ ขั้นแรกผมจะเอาไปให้ดูนะครับ พิมพ์ไปว่า skin นี่นะครับ skin viewer viewer สาม ดี นะครับ ไปเลยนะครับ นี่ครับ เปิดกดเปิดนะครับ ผมพอผมติดตั้งแล้วผมก็ กดเปิดเลยนะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณก็เอ่อ เข้ามาครับมาเลือกทีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมมันเลือกให้แล้วนะครับ มันจะมีอยู่แล้ว กดปุ่มนี้ไม่รู้ที่อะไรนะครับ แล้วผมจะเข้าไปปุ่มนี้ ผมเข้าไปไฟล์ครับ ไฟล์ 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 ผมก็ไปเลือกในแกลเลอรี่ โหลด โหลด นะครับ ก็จะเลือกในแกลเลอรี่ จะเอาตัว ของผมนะครับ นี่ครับ ผมก็เลือกแล้ว คุณก็กด สาม ดี Viewer นะครับ มันก็โหลดครับ โหลด นี่มันก็มาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ คุณอยากได้ทรงไหนคุณจัดเอาไปเลยครับ แต่ผมต้องการทรงแบบนี้ครับ นี่ครับ คุณก็กดแคปหน้าจอนะครับ ถ้าคุณไม่อยากให้มีอะไรขัดขวางนะครับ คุณก็รอให้ไอ้นี่ดับก่อนนะครับ นี่ครับ รอให้มันดับก่อนนะครับ โอ้ ดับสิ แน่ ดับแล้วก็แคปหน้าจอได้ครับ จะได้แบบไหนดีครับ จะได้แบบล้มนะครับ แบบนี้เหรอครับ แบบ ไปทางไหนก็ได้นะครับ นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับ